ติดลิขสิทธิ์ไหมเพลง ติดลิขสิทธิ์ไหม ลงจากเวทีแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับ 161คนทางเพจแล้วก็
ส่งอีหลาขึ้นรถพี่น้องคะ
1,861คน
บ่ได้มีบรรยากาศแบบนี้นานแล้วเด้พี่น้องค่ะ <laughs> แต่ปิดวงบ่มีบรรยากาศแบบนี้นานแล้วเด้ว่าซั่นตามมินิคอนเสิร์ตช่วงหนึ่งก็มีแต่ว่า นี่ก็เป็น อีก หนึ่งเนาะ ส่งอีหลาขึ้นรถ กลับไปบ้านพักผ่อนจ้าลูกจ้าจ้า จ้าแม่หน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะจ้าสวัสดีค่ะพี่แองจี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อีหลาขึ้นรถแล้ว เอ๊ะเบิ่งหันเห็นผู้ใดเนาะเต้นหน้าฮ้านเนาะเบิ่งหันแม่หน่อยเอ้ย <laughs> จะเห็นผู้ใดดอกเต้นหน้าฮ้านเมื่อคันเนี่ย <laughs> ไปแล้วค่ะ อีหลาขึ้นรถแล้วค่ะ ส่งอีหลาขึ้นรถเดินทางกับน้องทูซิตี้ แม่นบอกค่ะ อ๋อคือจังว่าเพิ่นจะมีอัดรายการ ขึ้นเครื่องอยู่ไสมื้ออื่น เพิ่นไปอัดถ่ายรายการต่อบ่มื้ออื่น
ไปไทยที่เอือน
บ่
ไปไทยที่โดมครับ
ถ่ายมื้อใด
เอือนครับประมาณทุ่มครึ่ง
มื้ออื่น ไปโดมบ่คะอ๋อจ้าจ้ามื้ออื่นไปโดมค่ะพี่น้องค่ะไปโดมสาวน้อยบ้านแพง อ้าวขึ้นแล้ว เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะไปแล้วไปพี่น้องเอ๊ะ เดี๋ยวจะตอบคำถามเดี๋ยวจะตอบคำถามขับรถใส่เนาะบัดนี้ มีทางออกบ่ทางนี้ รถใครเนี่ย
แบตก็บ่พอ
รถใคร ออกยังไงเนี่ยกลับรถบ่
กลับรถแล้วครับ
โอ้กลับใส่ล่ะ ไปพี่น้องมาตานี่ กลับแล้วกลับแล้ว เสียนนท์พักใสนอนใสคะ
กลับบ้านแพงครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะเจอกันวันที่23ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับให้กำลังใจกัน ครับผม
<laughs> เจอกันวันที่23จ้าเดินทางปลอดภัย
ไปจะ 22รถ
ฮะ
ก็ไปจะ22รถ
อันถ้าลูกหยุดเรียนก็สิไปอยู่จ้าจ้า
ครับ มันก็ได้ถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งหลายๆ
อ๋อจ้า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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ